ฝากความหลอนคืนสยองขวัญ ก็สวัสดีคนดูกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาไปเล่น map ฝากความหลอนคืนสยองขวัญ map นี้ครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหน หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีรางวัลเข้าสู่ระบบนะครับ อันนี้เป็นวันที่สองนะครับที่ผมเล่น โอเค เราก็จะโดนสุ่มให้เลือกนะครับ ว่าจะเป็นปีศาจหรือเป็นคนหลบหนีครับ อ่า ผมได้เป็นปีศาจครับ ล่าผู้รอดชีวิตคู่มือปีศาจ เดี๋ยวเราจะไปล่าคนกันครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้โห ปีศาจไร้มือนะครับ เหมือนตัวอะไรสักอย่างเลย หนึ่ง วี เอส สาม ครับ ผมจะต้องฆ่าพวกนี้ครับ ปีศาจกำลังมองหาเหยื่อนะครับ แต่ไม่เจอสัตว์สักตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเรา เอ้ย อันนี้ปุ่มอะไรอ่ะ เอ้า อ๋อ ก็นึกว่าปุ่มอะไรนะครับ เป็นการล่อนลงมาใหม่นะครับ อาจจะเอ๋ตัวเอง แถวนี้มีมนุษย์ไหม เออ ไม่ใช่มนุษย์สิ มีสัตว์แปลกๆไหม เฮ้ย นั่นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ผมเห็นสุนัข เอ้ย ไม่ใช่สิ น้องจิ้งจอกหรือเปล่า ผมจะฟัน โอ้โห เนิร์ด จะไปไหน เอ้า เฮ้ย หายตัวเฉย เอ้า หนีไม่พ้นหรอก พวกเจ้าหนีพ้นหรอกนี่ โอ้โห รอบหนึ่งโดนไปครึ่งหลอดนะครับ ฟันสองรอบก็ตายแล้ว แกจะหนีไปไหน ฉันเร็วกว่า นี่เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งครับ แต่เขาก็จะสามารถเกิดใหม่ได้เหมือนเดิม นี่ก็จะเป็นโฉมหน้าของสัตว์ประหลาดผู้ดุร้าย โอ้ ตรงนี้มีตัวอีกตัวหนึ่ง โอ้ เพนกวินน้อยหรือเปล่า นั่นตัวอะไรอ่ะ โอ้ มันโดดขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวผมจะตามไป ปึ๊บ เอาลงมาอีกแล้ว โอ้โห ดูนะมันจะโดดขึ้นไปอีก นั่น ว่าแล้ว แล้วก็ลงมาอีก เฮ้อ ผมไม่หลงกลตามไปอีกหรอก เดี๋ยวผมจะไปล่าตัวใหม่ดีกว่า ถ้าไม่เอาแกหรอกเจ้าเพนกวิน น้องชายมาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ครับ อ๋อ ตอนนี้ผมฆ่าได้แค่ตัวเดียวเอง แต่นี่อาจจะเป็นตัวที่สอง ฟับ ครึ่งหลอด ฟับ เรียบร้อย ตอนนี้ฆ่าได้สองตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งจะไปไหนหนอ เฮ้ย แล้วมาหลบอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ โอ้โห ผมเหนื่อยมาก ตรงนี้ก็มีตัวอีก โอ้โห หลายตัวมากเลยครับ ชวบ โดนครึ่งหลอดมีสะดุ้ง ตอนนี้ผมกำลังตามไป ชวบ เรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าครับ จะชนะหรือเปล่า ตรงนี้ก็มีอีกตัว ชวบไปโดน เฮ้ย ตัวนี้ไง มันโดดขึ้นไปอีกแล้ว แล้วผมก็หลงคนมาอีกแล้ว เอ้ย ตัวนี้จับยากเว้ย ตัวนี้มันกวนผมจริงนั่นแหละ เดี๋ยวไปเอาตัวอื่นอีก เอ้ยเดี๋ยว อ๋อ ลืมลืม เฮ้ยมันมาอีกแล้วโอ้โหเห็นผมเป็นงี้นี่เอาใหญ่เลยเอาเอาแล้วเอา กวนจริงๆไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริงๆแล้ว พี่จ๋า อยู่ไหนจ้า ตรงนี้ทำไมมันเหลือง ตรงนี้มีอะไร ไม่มีอะไรนะครับ อ๋อก็ก็มี ไม่มีก็บ้าแล้ว เรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่ง ตัวที่เหลืออยู่ไหน ตอนนี้เหลือหกนาที นี่โดนไปอีกครึ่งหลอด ผมเปิดหมวดล่าแล้วจังหวะนี้ไม่มีใครหนีผมพ้นแล้ว ให้ตายหมดแน่ฮ่าฮ่าฮ่า จะหนีไปไหน มันเอาอีกแล้ว ชวบไม่รอด เป็นไงล่ะชอบชอบนัก โอ้กดผิดกดไปโดนแล้ว เฮ้ยเหมือนมันรู้เว้ยทำไมมันทำอย่างนี้กันหมดเลยเนี่ย เฮ้ยพวกนี้มาด้วยกันปะเนี่ย เอ้า กวนจริงๆมีการกระโดดซะด้วยอ่ะเดี๋ยวนะเอ้ยกวนหรอกวนหรอ โดนไปตัวนี้เหมือนกันเนี่ยอ๋อ อะไรอะไรอะไร เอาหรอเอาหรอครึ่งหลอดแล้วนะนี่ ผมไม่ไหวแล้วโดนหมดแน่ๆนี่ ครึ่งหลอด แกจะหนีไปไหน แกหนีไปไม่รอดหรอก เอ้ยนี่ เฮ้ยเล็กตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายอยู่ไหนหนอ แกอยู่ไหนเจ้าตัวสุดท้าย อ๋อนี่ไงเมื่อกี้อ๋อผมตาบอดครับ ผมมองไม่เห็น นี่ไงตัวท้ายนี่ เรียบร้อยโอ้โหชัยชนะเป็นของปีศาจ สิ่งมีชีวิตไม่สามารถชนะปีศาจได้ ก็สำหรับทีนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย